สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้พบกับป้าอ้อนอีกครั้งนะคะป้าอ้อนจะทำคลิปแตกต่างจากเดิมนะคะ ไม่ทำอาหารไม่พาท่องเที่ยวนะคะ แต่คลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาชมสินค้าอีเกียนะคะ แล้วก็ ป้าอ้อนจะรีโนเวทครัวนะคะ จากครัว 35 ปีนะคะ จะรีโนเวทเป็นครัว 2024 นะคะ เดี๋ยวพาไปชมสินค้านะคะว่าป้าอ้อนใช้สินค้าจากอีเกียแล้วก็เลือกแบบครัวแบบไหนมารีโนเวทใน ครัวปี 2024 นี้นะคะ มีครัวแบบไหนทันสมัยบ้างนะคะ ครัวสมัยใหม่เขาก็จะซ่อนตู้เย็น ซ่อน เตาอบ ซ่อนอุปกรณ์ทุกอย่าง ลิ้นชักอะไรนี้นะคะ อยู่ด้านในหมดนะคะป้าอ้อนก็จะเลือกไปเรื่อยๆป้าอ้อนชอบตัวไหนไปชมกันค่ะ หลังจากที่เราเลือกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ทางอีเกียหรือสินค้าที่ป้าอ้อนซื้อจากอีเกียนะคะเขาจะนั่งออกแบบให้นะคะ แล้วก็จะดูว่าเรามีครัวขนาดไหน จากครัวเดิมนะคะ 35 ปีที่แล้วสภาพแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยปิดอะไรนะคะ ไม่เหมือนครัวสมัยนี้ เราก็จะแกะออกนะคะ หลังจากที่เราแกะออกนะคะ เราก็จะดูจุดตำแหน่งน้ำ ตำแหน่งไฟให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะติดตั้งครัวต่อไปค่ะ หลังจากที่เราสั่งสินค้ามาประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เรารอ 1 อาทิตย์สินค้าก็จะมาส่งแบบนี้นะคะ เขาก็จะมาส่งถึงที่เลยค่ะ บริการดีมากๆเลยค่ะ สินค้าตัวไหนเราใช้ไม่ครบหรือว่าผิดแบบนิดหน่อยก็จะส่งคืนเอาเงินคืนได้นะคะหลังจากที่อีเกียส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แกะกล่องอ่านนะคะ มีแคตตาล็อกให้อ่านนะคะ ป้าอ้อนก็จะมาประกอบกันเองค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่านไปประกอบไปค่ะ ก็ไม่ง่ายไม่ยากนะคะ ประกอบลิ้นชักทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราอ่านแบบแคตตาล็อกนะคะ เขาจะมีให้อ่านแล้วก็ช่องที่เราต้องการนะคะ เขาก็จะเจาะช่องไว้ให้นะคะ ตามที่เราใช้ไซส์ไหนของลิ้นชักนะคะ ก็จะเจาะน็อตติดน็อตนะคะ ตามความต้องการนะคะ เราจะบอกว่าสินค้าจากอีเกียนี้นะคะ เขาประกันคุณภาพนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นมีเตาอบขายพร้อมในชุดนี้นะคะ ถ้าสินค้าตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้หรือส่งมาไม่ตามปกอะไรประมาณนี้นะคะ เราสามารถเอาไปคืนแล้วได้เงินคืนได้นะคะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเรียงไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาไปติดตั้งที่ตัวครัวค่ะ เราก็จะติดตั้งประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวปิดหรือตัวเคาน์เตอร์ด้านบนนะคะ เราจะใช้เป็นหินอ่อนนะคะ ก็ตอนนี้เขายังไม่ส่งมาเราก็จะรอสินค้าสักแป๊บนะคะ ป้าอ้อนออเดอร์ไอ้เคาน์เตอร์นะคะ เป็นหินอ่อนนะคะ เนื่องจากอีเกียทางนอร์เวย์นะคะ ค่าแรงเขาแพงค่ะ เขาก็เลยสั่งทำที่ประเทศเยอรมนีมาให้นะคะ ก็ติดตั้งแล้วนะคะป้าอ้อนรอประมาณเดือนครึ่งนะคะ เขาตัดเสร็จ เขาพิมพ์แบบเสร็จ เขาก็จัดการมาติดให้เราแบบนี้นะคะ เห็นนะคะหินอ่อน เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ จากครัว 35 ปี กลายเป็นครัวปี 2024 นะคะ ซึ่งซ่อนข้างใน ซ่อนตู้เย็น ซ่อนเตาอบไว้ข้างในนะคะ ก็จะดูเรียบร้อยขึ้นมาหน่อยนะคะ สรุปแล้วราคาครัวจากอีเกียนะคะ ราคากำลังน่ารักนะคะ ก็ไม่อยากจะบอกราคาเป็นเงินไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ชาวนอร์เวย์นิยมใช้นะคะ ต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ